ยินดีต้อนรับกลับสู่ออโต้การ์เดย์วันนี้เราจะพาคุณดำดิ่ง สู่สิ่งที่ปลุกเร้าอารมณ์ของคนรักรถยนต์ทุกคนที่เคยหลงใหลในเครื่องยนต์โรตารี่มาสด้ากลับมาอีกครั้งและครั้งนี้พวกเขาได้หวนรำลึกถึงมรดกอันล้ำค่าเพื่อนำเสนอสิ่งที่พิเศษอย่างแท้จริงนั่นคือ Mazda X3 ปี 2026 เอาละเอาเข้าจริงเมื่อคุณได้ยินคำว่า RX คุณคงนึกถึง RX 7 หรือ RX 8 ตำนานแห่งตำนานแต่แฟนพันธุ์แท้คงจำจุดเริ่มต้นของ RX 3 ได้นั่นคือ Mazda Swanner หรือที่รู้จักกันดีในชื่อ RX 3 และในปี 2026 Mazda จะฟื้นคืนชีพชื่อรุ่นนั้น ไม่ใช่แค่เพื่อ เป็นเครื่องบรรณาการแห่งความหลังแต่เป็นก้าวกระโดดที่กล้าหาญผสมผสานจิตวิญญาณแบบดั้งเดิม เข้ากับนวัตกรรมล้ำสมัยแล้ว Mazda X3 ปี 2026 คืออะไรกันแน่ มันคือรถยนต์สมรรถนะสูงขนาดกระทัดรัดขับเคลื่อนล้อหลังที่มีหัวใจหลักเป็นเครื่องยนต์โรตารี่ใช่แล้วเครื่องยนต์โรตารี่กลับมาแล้ว Mazda ใช้เวลาเกือบทศวรรษที่ผ่านมาในการปรับปรุงระบบส่งกำลังนี้แก้ไขปัญหาที่รบกวนในอดีต และผลลัพธ์ที่ได้คือความรู้สึกที่คุ้นเคย และล้ำสมัย เริ่มจากการออกแบบกันก่อน RX 3 โดดเด่นไม่เหมือนใครบนท้องถนนในปัจจุบันได้รับแรงบันดาลใจ อย่างชัดเจนจากรุ่นดั้งเดิมในช่วงทศวรรษ 1970 ด้วยรูปทรงคูเป้2ประตูขนาดกระทัดรัดท่าทางที่ดุดันและไฟหน้าทรงกลมที่สื่อถึงอดีต โดยไม่ให้ความรู้สึกย้อนยุคด้านหน้าเฉียบคมดุดันราวกับนักล่าด้วยกระจังหน้ากว้างและเตี้ยที่บ่งบอกถึงสมรรถนะ และความแม่นยำไม่ได้เน้นสไตล์ที่เวอร์วังอลังการแต่เน้นความสะอาดมีเป้าหมาย และเปลี่ยนไปด้วย อารมณ์ทุกเส้นสายดูเหมือนถูกวาดขึ้น โดยผู้ที่เข้าใจถึงความหลงใหล ในการขับขี่มาสด้ากล่าวซ้ำแล้วซ้ำเล่าว่าปรัชญาการออกแบบโคโดของพวกเขาคือการเติมชีวิตชีวาให้กับโลหะ และคุณจะเห็นได้ จากภาพนี้แม้กระทั่ง RX 3 จะหยุดนิ่ง ก็ยังมีการเคลื่อนไหวฝากระโปรงหน้าที่ยาวฝากระโปรงท้ายที่สั้นและซุ้มล้อที่บานออกอย่างแนบเนียนล้วนเป็นเครื่องบ่งชี้ถึงสมรรถนะที่แท้จริงใต้ฝากระโปรงคือความมหัศจรรย์ที่แท้จริง เครื่องยนต์โรตารี่เจเนเรชันใหม่ 8 CMSP ชุดโรเตอร์คู่ที่ใช้วัสดุขั้นสูงหัวฉีดไดเรกหลายจุดและระบบช่วยขับขี่แบบไฮบริดไฟฟ้านี่ไม่ใช่แค่โรเตอร์เพื่อรำลึกถึงอดีตแต่ Mazda ได้ทำให้ RX 3 มีประสิทธิภาพสะอาดขึ้น และทนทานยิ่งขึ้นให้กำลังประมาณ 300 แรงม้า และรอบเครื่องยนต์ที่ไม่มีใครเทียบไอดอในระดับเดียวกันและด้วยโรเตอร์ขนาดกระทัดรัดทำให้ RX 3 สามารถรักษาการกระจายน้ำหนักที่สมบูรณ์แบบ และจุดศูนย์ถ่วงที่ต่ำเป็นพิเศษ นั่นหมายความว่ามันควบคุมได้อย่างยอดเยี่ยมแต่ Mazda ไม่ได้หยุดเพียงแค่การนำโรเตอร์กลับมาพวกเขายังจับคู่กับระบบไฮบริดอ่อน 48 โวลต์ที่ช่วยเพิ่มแรงบิดรอบต่ำ และช่วยประหยัดน้ำมันโดยไม่เพิ่มน้ำหนักที่ไม่จำเป็นนี่เป็นวิธีที่ชาญฉลาดในการมอบความเฉียบคมแบบยุคไฟฟ้าให้กับ RX 3 พร้อมกับรักษาจิตวิญญาณของรถยนต์สำหรับผู้ขับขี่ที่แท้จริงไว้ทีนี้มาพูดถึงเรื่องการขับขี่กันบ้างแม้ว่าการ ทดสอบสมรรถนะเต็มรูปแบบจะยังไม่ได้รับการเปิดเผยแต่รถต้นแบบรุ่นแรกๆ ได้รับการขนานนามว่ามีความเฉียบคมน้ำหนักเบาและสื่อสารได้อย่างยอดเยี่ยมมาสด้าเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการปรับแต่งตัวถังมาโดยตลอดและ RX-3 ยังคงสานต่อตำนานนี้ไว้มีเกียร์ธรรมดา 6 สปีด ให้เลือกใช้ ซึ่งไม่ใช่ลูกเล่นแต่เป็นตัวเลือกที่เน้นผู้ขับขี่เป็นหลักนอกจากนี้ยังมีเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีดแบบเปลี่ยนเกียร์เร็วสำหรับผู้ที่ต้องการความสะดวกสบายทันสมัย โดยไม่ลดทอนสมรรถนะพวง